โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมหน้าอาห้าเดี๋ยวนี้เราจะมาแนะนำ rune พลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมของตัว D'arcy กันนะครับผมนะ D'arcy นั่นเองนะครับ D'arcy จะย้ำอีกครั้งว่า D'arcy นะครับ D'arcy เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อืมพอลองไปเล่นดูนะ รู้สึกว่ามันโอเค ผมไม่รู้ว่ามันจะพูดยังไงอ่ะคืออาจจะเป็นว่าเกม patch เนี้ย carry ตัวใหม่มันมาใช่ไหมพอ carry ตัวใหม่มันมาเนี่ยมันเป็นตัวขาตาย และมันเป็นตัวที่มันต้องกันกายภาพมันไม่ได้กันเวทนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า D'arcy เนี่ยมันน่าจะแก้ทางไอ้พวก carry ขาตายได้มันแก้ได้แหละมันแก้พวก carry ขาตายเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเขาสามารถแนะนำ rune พลังแฝงก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมบอกอีกทีนะครับว่าคลิปที่ผมแนะนำทุกคลิปนะครับเป็นคลิปที่เป็นแนวทางเท่านั้นเป็นคลิปแนวทางสำหรับอ่าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าแบบคนที่เล่นช่ำแล้วก็แล้วแต่แล้วแต่นะครับผมนะผมแค่จัดทำคลิปเพื่อทำเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่ได้มีว่าทำความทำรู้ทำเก่งทำอวดเก่งนะครับผมแค่ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจก็หรือว่าถ้าใครมีความติชมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมนะก็ยินดีรับคำรับฟังคำติชมไว้นะครับผมโอเค D'arcy นะครับเป็นโอเคผมขออนุญาตอธิบาย skill D'arcy ก่อนนะครับ D'arcy จะมี passive ครับ passive ที่ตัวเขาเนี่ยจะเก็บพลังงานนะครับจะเก็บพลังงานทุกครั้งแล้วก็เมื่อพลังงานเต็มนะครับเขาจะฟื้นฟู เอช พี นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเพิ่ม mana แหละในส่วนของ เอช พี แล้วก็ skill หนึ่ง skill สองก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่ะ เนี่ยครับคุณจะเห็นหลอดสีแดงนะครับหลอดสีแดงหลอดสีแดงนะเนี่ยครับเนี่ยคือหลอดสีแดงตัวนี้นะครับเก็บได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นเก็บกับ creep เก็บกับอะไรไม่ว่าใช้ skill หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ มันจะเป็นการเก็บเกจสีแดงไว้เลยนะครับเมื่อเกจเต็มนะครับ skill หนึ่ง skill สองและ mana ของเราจะได้และเราจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับทำให้ skill หนึ่ง skill สองสามารถแรงขึ้นเบิ้ลขึ้น ทำอะไรได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผม แค่นั้นเองนี่คือ passive ของ skill นะครับโอเค skill หนึ่งนะครับจะเป็นการลอยตัวนะครับพร้อมกับป้องกันสถานะนะครับอันนี้ดีอย่างครับเป็นการป้องกันสถานะนะครับแล้วก็ไม่ถูกล็อกเป้านะครับหมายความว่าเราจะไม่ถูกล็อกเป้าจากสิ่งใดเลยนะครับไม่แบบไม่แบบ
The dimensions help me expand my magic.
skill ล็อกเป้าแบบ skill เล็งเดี่ยวอะ skill เล็งอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจไหมแบบ skill เล็งอ่ะเราจะไม่โดนล็อกเป้าเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ผมมองว่ามันดีนะครับเอาไว้แก้ทางพวกฟอร์เรนได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเอาไว้แก้ทางพวกฟอร์เรนไหมไหมผมไม่โดนเห็นไหมผมไม่โดนเลยแล้วก็ผมไม่โดนเล็งเป้าอะไรเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มี skill แบบนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เรานะครับหลังจากที่เราโดนอะไรต่างๆหลังจากที่เรากดปั๊บนะครับเราก็จะโจมตีเป็นเวท จิ้วนะครับแค่นั้น
Fire keeps you warm, but also burns you.
เองโจมตีเป็นจิ้วแค่นั้น เองแค่นี้จริง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
และเมื่อหลอดเต็มนะครับเมื่อ passive ของตัวนี้ทำงานนะครับจะทำให้ skill หนึ่งหลอดเต็มนะครับ skill หนึ่งถ้าในกรณีที่หลอด เต็มนะครับ
I feel a surge of power!
เราจะ ได้เลือดเพิ่มขึ้นเลือดที่เราเสียไปเราจะได้เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำเลือดตัวเองน้อยๆหน่อยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวทำเลือดตัวเองน้อยๆหน่อยนะครับอ่าแล้วผมเก็บเก็บ passive ไปเยอะๆอ่าผมเก็บ passive ไปเยอะๆเก็บกับ creep ก็ได้เก็บกับอะไรก็ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวเก็บให้ดูนะครับ มาเลยเนี่ยครับอ่าเต็มแล้วครับพอกดปั๊บผมจะได้เลือดคืนมานะครับเหมือนเป็น skill heal เลือดของตัวเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมดนะครับเพิ่มเติมแค่การ heal เลือดนะครับ skill สองจะเป็นการวางวง skill แบบนี้ครับอ่าวางวง skill ไปไม่มีอะไรครับก็แค่วางวง skill แล้วก็ทำ damage ตู้มนะครับอ่ะเมื่อ passive เต็มนะครับเมื่อ passive เต็มแล้วเก็บหลอดแดงๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เราจะได้เอฟเฟกต์อะไรของ skill สองนะครับง่ายๆนะครับผมนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
skill สองจะมีวงที่กว้างขึ้นนะครับเห็นไหมเห็นไหมวงมันจะไม่เหมือนกันนะครับแค่นั้นเองนะครับ skill ulti ของ D'arcy นะครับจะเป็นการกางอาณาเขตครับปึ๊บแล้วก็เสกศัตรูกลับมาที่เดิมนะครับแต่ย้ำนะครับว่าต้องโดนศัตรูถ้าคุณไม่โดนศัตรูนะครับเอาง่ายๆถ้าคุณไม่โดนศัตรูนะครับ skill นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ก็ว่าวไปไม่มีอะไรก็ง่ายๆครับเอาง่ายๆครับต้องโดนศัตรูนะครับโดน creep ไม่นับต้องโดนฮีโร่เท่านั้นนะครับผมนะคร่าวๆแล้วกันในส่วนของ D'arcy นะครับในการแนะนำ skill มาดูในส่วนของการแนะนำ rune พลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมครับ D'arcy สามารถเล่นในสองตำแหน่งนะครับนั่นก็คือในตำแหน่งของ jungle ก็คือป่านั่นเองไม่ว่าจะเป็นป่าหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลนกลางนะครับซึ่งถ้าเลนกลางผมก็แนะนำเซตที่สองถ้าเป็นป่าผมแนะนำเซตที่หนึ่งนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างกันมากมายนะครับก็แค่อโพคาลิปกับอโพคาลิปแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรดาบกับดาบที่เหลือเหมือนเดิมเลยนะครับเพิ่มเติมคืออาจจะเป็นเรีย Blessing ก็ได้เพราะว่าพอเราฟาร์มเนี่ยการเด้งเลือดของเรามันน้อยเราก็ใส่ Blessing มานะครับไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสองเซตนี้แล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะเลือกนะครับผมนะป่ากับเลนกลางนะครับในส่วนของพลังแฝง D'arcy ครับก็เน้น damage ไปเลยก็ได้ครับเนี่ยเน้น damage แบบนี้เลยเนี่ยครับเน้น pure ๆเลยคุณเลือกอันไหนคุณก็ชอบอันนั้นคุณจิ้มอันนั้นได้เลยครับอยากเป็น damage อยากเป็นเกิดไวอยากเป็น ulti หรือว่าอยากรวยเร็วนะครับแต่โดยส่วนตัวผมผมจะเล่นเป็นรวยเร็วมากกว่านะครับเพราะผมรู้สึกว่า D'arcy เนี่ยพอมันโดนเกมตามเนี่ยเงินมันค่อนข้างจะฉีกแล้วก็ตัวมันค่อนข้างจะทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นตัวมันจะต้องมี damage ตัวมันจะต้องมีของเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเอารวยเร็วมาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับผมนะลองเอาลองผิดลองถูกกันดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะส่วน rune ก็เป็นปกติครับผม Desolate สิบ สปิริตสิบแล้วก็ Dragon Claw เอ้ย Strength สิบนะครับ Desolate สิบ สปิริตสิบแล้วก็ Strength สิบนะครับแต่ผมจะคละห้านะครับสีม่วงผมจะคละห้านะครับนี่ครับผมจะทำสปิริตกับดูดเลือดไว้อย่างละห้าเม็ดเพราะว่าผมต้องการจิ้มแล้วก็ดูดเลือดสักนิดนึงในส่วนของต้นเกมกลางเกม late game นะครับผมจะใส่แบบนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ flicker ทั่วไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการแนะนำ rune พลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมของตัว D'arcy กันนะครับผมนะว่ามันมีอะไร D'arcy นะครับไม่ใช่ดีแลกบางคนชอบเรียกดีแลกนะครับมันคือ D'arcy นะโอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับ